สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ เกม top eleven กันอีกเช่นเคยนะครับโดยผม Offside Gamer นะครับผมก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมซึ่งผมก็จะมา สอนนะครับผม เทคนิคที่เอาไว้ช่วยให้เรา สามารถปั้นดาวรุ่งครับในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับผมจริงๆผมจะรอให้จนจบฤดูกาลก่อนนะหรือใกล้ใกล้จบฤดูกาลก่อนนะครับผมจะมาทำคลิปลงแต่ว่าผมว่ามันก็จะนานไปนะ ก็ถ้าบอกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมก็ อ่ะ เพราะว่าบางทีแบบ ผมมาบอกเอาช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยมันก็จะแบบช้าไปนะครับผมก็อันนี้ ก็ สำหรับบางคนนะ ถ้าแบบอาจจะแบบถ้าผมพูดตอนนี้ทำคลิปลงตอนนี้นี่คือทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อะไรที่สามารถตอบโจทย์นะสำหรับสายฟรีอย่างเราก็ได้นะแต่ว่าบางทีก็ต้องใช้โทเค็นนะครับผม ช่วย มาที่สถาบันเยาวชนนะครับผม ซึ่งผมอันคลิปนี้ผมจะมาสอนว่าเอ้ยเราจะปั้น เยาวชนยังไงนะครับผมให้ มีดาวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วแบบจะมีสูตรด้วยนะผมจะมาสอนสูตรด้วยนะครับผมก็ สมมุตินะ ในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วสักประมาณ2-3 วันนะครับก่อนจบฤดูกาลนะผมก็จะมา ใช้ สูตรนี้นะครับผมใช้ในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับผมก็ซึ่งเป็นสูตรที่ผมเพิ่งเจอนะครับผมก็ ผมเห็นว่าแบบเอ้ยโอเคดีนะผมสามารถเอามาทำคลิปลงได้นะครับจะสอนคนอื่นได้นะสอนทุกคนได้นะครับผมก็ ผมจะ พาไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงบ้างนะครับผมก็เลือกผู้เล่นมา1คนนะครับผมผมสมมติผมเลือกคนนี้ก็จะมีให้เพิ่มโค้ดนะครับผมให้เพิ่มโค้ดนะครับผมอันนี้ เพิ่มโค้ดฝึกซ้อมนะครับก็จะมีโทเค็นนะใช้โทเค็นกับ กล่องพักผ่อนนะกล่องเขียวนะครับผมก็จะมีแบบคูณ 1.2 คูณ 1.8 นะครับแล้วก็คูณ 3.2 นะครับก็จะมีพวกโค้ชท้องถิ่นโค้ชอาวุโสแล้วก็หัวหน้าโค้ชนะครับผม สมมุติผมลองติ๊กสักคนหนึ่งสมมติเอาคันสูงสุดนะครับผม60โอ้ก็จะบวกเยอะนะครับผมเนี่ยจะบวกไปถึง 34.3% นะครับผมก็คือเรียกง่ายคือ ประมาณ 98 99 เลยนะครับผมก็คือดาวเขาจะพุ่งขึ้นไปเกือบ6ดาวเลยนะครับผมก็ ถ้าสำหรับใครที่มีโทเค็นถึงนะอันนี้มันใช้โทเค็นถึง65กับกล่องเขียว45ก็ถือว่าใช้เยอะนะครับผมแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบ มีไม่เยอะนะครับผมประมาณ14 15เนี่ยก็ใช้อันคันนี้ได้นะครับผมก็จะบวกเยอะบวกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างต่อจากการฝึกนะครับมันจะบอกว่าการฝึกนี้ต้องใช้กี่วันนะครับผมทั้งหมดในการฝึกนักเตะคนนี้นะครับผมก็จะทั้งคนทุกคนเนี่ยโค้ชทุกคนเนี่ยจะมีเวลาเท่ากันเลยนะครับคือ7วันนะครับผม ซึ่งผมมีสูตรนะครับผมคือสมมุติว่าใกล้ จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมใกล้จะเริ่มฤดูกาลใหม่แล้วนะครับผมก็สมมุติว่า สัก2วัน2 ถึง 3 วันนะใช่ผมก็จะแนะนำนะว่าให้ กดมาฝึกโค้ชนะครับผมโค้ชคนไหนก็ได้ครับตามโทเค็นที่เรามีอยู่หรือว่ากล่องเขียวที่เรามีอยู่สมมุติผมว่าอันต่ำสุดเนี่ยใช้15ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะจบฤดูกาลสัก 2-3 วันเอ้ยหรือว่า2วันก็ได้ผมมาใช้แน่นอนว่าเอ้ย7วันมันเป็นไปไม่ได้เฮ้ย7วันมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วฤดูกาลใหม่แล้วก็ได้นักเตะคนนี้มาใช้แล้วเฮ้ยซึ่งก็ ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยถ้าว่าใช้ฝึกถึง7วัน แต่ว่าอีกไม่กี่วันผมก็จะจบฤดูกาลแล้ว เฮ้ยแล้วผมจะได้ใช้นักเตะคนนี้ในดาวที่สูงขึ้นหรือเปล่าหรือคะแนนที่สูงขึ้นไหม แต่พอเริ่มฤดูกาลใหม่มาตอนนั้นฤดูกาลก่อนผมใช้สูตรเนี้ย ใช่ พอเริ่มฤดูกาลใหม่มาแทนที่ว่าเฮ้ยผมเหลือเวลาฝึกอีกตั้งหลายวันอ่ะ พอผมเริ่มฤดูกาลใหม่ปุ๊บเขาตัดให้เลยคือไม่ว่าจะฝึกซ้อมเหลือกี่วันเหลือการฝึกซ้อมกี่วันเขาตัดให้เลยก็คือ แบบเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย คือแบบผมว่าโอ้โหเฮ้ยแม่งอย่างนี้ก็ดีสิครับผมก็คือแบบเราไม่ต้องเสียเวลาฝึกแล้วก็สามารถใช้เขาได้เลยในดาวที่สูงขึ้นในการเริ่มฤดูกาลใหม่ซึ่งแบบก็ โอ้ บางทีก็ยังคิดนะว่าแบบเอ้ย ในใจผมก็ยังคิดนะว่าถ้าเขาตัดไปเลยเนี่ยเราจะได้นักเตะคนนี้ในดาวที่สูงขึ้นหรือเปล่าหรือว่าได้นักเตะคนนี้ได้ดาวที่แบบเท่าเดิมหรือบางทีตัดการฝึกซ้อมของเราทิ้งไปเลยเอ้ย ผมก็คิดอย่างนั้นนะว่าเอ้ยมันคุ้มหรือเปล่านะในช่วงท้ายฤดูกาลที่เหลือไม่อีกไม่กี่วันแต่ว่าการฝึกไอ้นักเตะของโค้ชเนี่ยมันใช้ถึง7วัน ซึ่งผมก็เฮ้ยเป็นสูตรได้นะถือว่าเป็นสูตรได้นะครับผมเป็นเคล็ดลับที่เอาสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมก็คือ รอให้ใกล้ฝึก ใกล้จบฤดูกาลแล้วแล้วเรามาฝึกโค้ชใช่ ฝึกโค้ชไม่ว่าจะเหลือเวลากี่วันก็ช่าง คือเขาตัดให้เลยนั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าสมมุติว่าฝึก7วันแต่ว่าเรา มา ฝึกให้นักเตะคนเนี้ย2วันสุดท้ายก่อนจะเริ่มฤดูกาลใหม่ ก็คือ พอมาเริ่มฤดูกาลใหม่ปุ๊บเราก็ใช้นักเตะคนนี้ได้เลยในดาวที่สูงขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาฝึกตั้ง7วัน ก็คือเราย่นเวลาเหลือเพียงแค่2วันได้หรือ1วันก็ได้หรือ 3-4 วันก็ยังได้อะทุกคน ผมก็เลยว่าเฮ้ยมัน ก็โอเคนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาเข้ามาดูฝึกนักเตะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคนที่เล่นเกม Top Eleven ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่เล่นเป็นหลักนะไม่ค่อยดูเข้ามาดูแบบเอ้ยแบบการเพิ่มดาวอะไรหรือการปั้น การฝึกให้โค้ชฝึกนักเตะอะไรในศูนย์ฝึกเยาวชนสักเท่าไหร่นะเพราะส่วนมาก เยาวชนเนี่ยพวกนักเตะเยาวชนอะไรพวกนี้ส่วนมากเราก็ พอได้มาปุ๊บแล้วก็เอาไปขายอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยเน้นปั้นเท่าไหร่เนาะเพราะว่าบางทีแบบ กว่าเราจะปั้นให้เขามีดาวที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับผมก็ ประมาณนี้นะก็ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะ ผมก็ใช้นะผมก็ใช้สูตรนี้นะผมเพิ่งพอผมรู้ผมก็ใช้สูตรนี้มาเรื่อยๆนะ ก็ถือว่า ทุกคนเอาไปสามารถไปเอาไปปรับใช้ได้นะครับผมก็ให้ทีมเราเก่งขึ้นได้นะครับบางทีแบบเฮ้ย ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยใช้นักเตะเยาวชนใช้โทเค็นเยอะนะครับผม ให้นึกถึงนะไอแมวมองนะครับผมหรือไอที่ประมูลที่เราประมูลเอานักเตะที่ดาวสูงๆอ่ะ อันนั้นก็ใช้เยอะนะเผลอๆใช้เยอะกว่าซะด้วยซ้ำนะ แต่อันนี้นี่อาจจะใช้อยู่ในระดับโทเค็นเนี่ยอาจจะใช้อยู่ในระดับที่พอๆกันนะพอๆกันแต่ถ้าว่าในเรื่องของระยะการใช้งานของนักเตะเนี่ยผมว่าใช้นักเตะดาวรุ่งพวกเนี้ยใช้ได้นานกว่า นะบางเช่นแบบเอ้ยถ้าเราเอาไปเอานักเตะพวกจากแมวมองอ่ะ อายุก็22แล้วนะอายุก็22แล้วนะครับผมก็ถือว่าใช้ระยะการใช้งานก็ 3-4 ฤดูกาลเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าเป็นนักเตะดาวรุ่งไอ้เนี้ยพวกเนี้ยเราเสียโทเค็นไปในระดับการที่แบบเท่าๆกับการไปประมูลหรือ ไปซื้อจากแมวมองอ่ะ อันเนี้ยอาจจะใช้โทเค็นพอๆกันนะแต่ถ้าถามว่าอายุการใช้งานใช้นานแค่ไหนผมคิดว่าใช้ได้นานนะอายุ 17-18 เนี่ย ถือว่าอย่างต่ำก็4ถึงก็ 5-6 ฤดูกาลเลยนะก็ถือว่านานนะกว่าเขาจะอายุเยอะ ซึ่งผมว่าก็ถือว่าเป็นความคุ้มในระยะที่ยาวอ่ะ ถ้าสำหรับใครหลายคนที่เน้นปั้นดาวรุ่งอ่ะแต่เชื่อว่าเถอะว่าก็มีแหละคนผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ก็บางคนก็อาจจะเน้นดาวรุ่งนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เอาไปใช้ได้นะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่รู้แล้วอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะครับแล้วเอาไปปรับใช้ได้นะในช่วงท้ายฤดูกาลของเรานะครับผมก็ สำหรับใครหลายคนในช่วงท้ายฤดูกาลนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบกำลังเข้มข้นนะสำหรับการที่แบบแย่งพื้นที่ในตารางลีกหรือว่ากำลังจะลุ้นถ้วยรางวัลใหญ่ๆนะครับผมก็อันนี้ก็ขอทุกคนโชคดีนะในถ้วยรางวัลนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าผมเจอเคล็ดลับใหม่ๆสูตรใหม่ๆเทคนิคการเล่นใหม่ๆเกี่ยวกับเกม Top Eleven เดี๋ยวยังไงผมจะมาทำคลิปลงให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับผมเราจะได้ ประสบความสำเร็จในการเล่นเกม Top Eleven ได้ถ้วยรางวัลไปด้วยกันนะครับผมก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผม คิดเห็นสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้ได้นะครับผมก็ เราจะประสบความสำเร็จในการเล่นเกม Top Eleven ไปด้วยกันนะครับผมมีถ้วยรางวัลติดไม้ติดมือนะครับสำหรับในทุกๆฤดูกาลนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ขอบพระคุณครับ